นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมาพุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลี จะมหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทูระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ ข้าพเจ้าขออาราธนากระแสบารมีของคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้ดลบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้กระแสแห่งบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพระพุทธมนต์ การนั่งสมาธิภาวนา และทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้จงสำเร็จแก่พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และปวงชนชาวไทยที่พระองค์รักทุกๆ คน สาธุ